สวัสดีเจ้า วันนี้อินถาดแมว ปามาต่งคือเก่าเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเจ้าเจ้าเด้อ ฝากกดซับสไครบ์หื้อตวย สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งตวย นี่หอมกระเทียมเจ้า กระเทียมมาถึงเวลาลกเดี๋ยว ลกหรือว่าถอนนั่นน่ะเจ้า นี่ ถึงเวลาเดี๋ยว ถั่วดินก็ใกล้จะเสร็จแล้วเจ้า เหลือน้อยเดียว เดี๋ยววันนี้เราจะมาต้มถั่วดินกินกัน นี่เจ้า ถั่วดินวันนี้เป็นพันธุ์จัมโบ้เจ้า วันนั้นเป็นพันธุ์เมียงธรรมดา แต่วันนี้เป็นพันธุ์จัมโบ้ จะเม็ดใหญ่กว่า นี่ เดี๋ยวเราจะไปต้มกันเจ้าวันนี้นะ นี่มันจะเม็ดใหญ่กว่าวันนั้น เจ้า นี่พันธุ์จัมโบ้ ฝักใหญ่ๆ เลย สวัสดีเจ้า นี่เราจะมาบิดถั่วดิน เราจะไปต้มกันเจ้า นี่ วันนี้ฝักใหญ่มาก จัมโบ้ อยู่กลางต้งฮ้อนๆ เนี่ยเจ้านี่ลูก <laughs> ไปห้างไปหยังอยู่แอร์เย็นก็บ่ได้ กั๋ว นี่เดี๋ยวก็เอาไปหื้อวัวนี่ เจ้า ฝักใหญ่ๆ ฟังเสียงนกเสียงกาไปเจ้า อยู่กลางทุ่งนาเจ้านี่นะ ฮ้อนขนาดเลย ก๋างจ้องด้วยนะเจ้า นี่เจ้า ต้องก๋างจ้องด้วย ห้ามก๋างอยู่บ่ได้นะ อันเดี๋ยวติดต๋ามต๋อนเฮาไปต้มแล้วเจ้าเนาะ เดี๋ยวว่าจะอันนี้พอ ฟังเสียงนกเจ้า นกฮ้อง เสียงนกฮ้อง จับอยู่บนก็ไม้ ในหู เสียงม่วนเนาะ
ได้ยินแต่เสียง
<laughs> พอหาตั๋วบ่หัน เดี๋ยวไปล้างถั่วต้มก่อนนะเจ้าเนาะ ต้มไก่ ต้มไก่บ้าน นั่นไหนไก่อยู่ไหน
รอขาก่อน
รอขา นั่นเดี๋ยวมาดังไฟเต๋านี่เดี๋ยว
ลองเลย
ดังเต๋านี่เดี๋ยวจะ อันนี้ เดี๋ยวดังไฟก้าม
เอาเหลือใส่ เดี๋ยวไก่จะแก่ เดี๋ยวไก่นุ่ม
ไก่นุ่มหมด
นุ่มเลยครับ
นี่ก๋านต้มถั่วดิน หม้อโบราณ มันน้ำ ใส่เกลือครับ จัมโบ้ จัมโบ้
บุญมาอู้อย่างฮ้อนอย่างไห้อ่ะ
อันนี้ ถั่วเดี๋ยวรอมันเดือดก่อน ไก่ต้ม เดี๋ยวรอมันเดือดก่อน มาคั่วมาแล้วมันแค่น้อย นี่ ขออบไก่ นี่รับรองเหรอเจ้านี่ อบแล้วสบายมาก นี่ดู โอ้โห อบจิ๊น ช่วงนี้งดกิ๋นดิบก่อนเจ้า งดกิ๋นดิบ จิ๊นมาย่างก่อน ดีวันนี้เป๋นวันเกิด เกิดผู้ใหญ่เผียนเฮาเนี่ย อีกก็ได้เหรอ วันเกิดเผียนใหญ่เฮา เจ้า เดี๋ยวรอก่อน เต๋านี่จะใส่ไฟสองข้างเนี่ย ใส่สองข้างเลยนี่ ความฮ้อนมันก็จะมาอมอยู่ตรงใดนี่ไหม้เลย เดี๋ยวปิดไว้ เดี๋ยวสักครู่แล้วก็มาผ่อกั๋น เจ้า ก๋างตุ่มคือเก่า ตี้เก่าคือเก่า นี่ เนื้องัวสุกละ เดี๋ยวเอาไก่อบใส่เหล้า
ไก่จริงๆ นี่ อู้ด้วยกั๋น
ไก่เมียง ไก่บ้านนี่แหละ หมักขมิ้นพริก เกลือหยังกับรสดี นี่ เดี๋ยวย่าง หอมฮุยๆ อีก นั่นก็ย่างไปก่อน แล้วนี่เราจะมาซอยเนื้อเนี่ยน้ำตกก่อน นี่สุกละ นี่วัว
ย่างทีละครึ่งก่อนเนาะ เปิดก่อนเนาะ
แน่ ถั่วดินเฮาก็สุกแล้ว เดือดโบ๊ะโบ๊ะละ ถั่วดิน ต้มไก่ก็สุกละ นี่ต้มไก่เจ้า ต้มไก่บ้าน สีสันน่ากิ๋นก่อ สีสันน่ารับประทานไหมคะ ถั่วดินก็สุกละ